สวัสดีครับ วันนี้พี่มากันเนี่ยฮะ ซองพัสดุครับ เมื่อประมาณสัก 7-8 เดือนที่แล้วพี่ได้สั่งนี่มาครับ นี่ แบตเตอรี่สำหรับตัวเนี่ยครับกำลังถ่ายอยู่ ZVE 10นะฮะ2ก้อนนี่พร้อมกับแท่นชาร์จนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้อันนี้เป็น NPFW 50นะเป็นแบตก้อนเล็กที่สำหรับใส่ตัว Sony ZVE 10 อันนี้ก็ใช้มาประมาณ 7-8 เดือนนะครับ ก็ยังใช้ดีใช้ทนแล้วก็เนี่ยฮะพี่มีแบต Sony อีกก้อนหนึ่งนี่ครับ อันนี้แบต Sony อันนี้แบต G-Bell เนี่ยฮะ G-Bell 2ก้อนนะครับ แล้วก็แบต Sony อีกก้อนหนึ่ง จริงๆก็3แหละก็ในกล้องอีกตัวหนึ่งแล้วก็ที่ชาร์จนะครับ ซึ่งหลังจากใช้งานมาประมาณสัก 7-8 เดือนนะครับ ก็ไม่ได้มีความรู้สึกว่าไอ้แบต G-Bell เนี่ยมันจะแตกต่างจากแบตของ Sony นะครับ สิ่งที่ต่างอย่างเดียวคือในเรื่องของราคาเท่านั้นนะวันนี้พี่ก็เลยสั่งมาเพิ่มครับ แต่ไม่ใช่ตัวเดิมนะ เพราะว่าพี่มีเนี่ยนี่ Sony A6600 นะครับ ซึ่งตัว Sony A6600 เนี่ยก็จะใช้แบตคนละไซส์ของอันนี้นะ ตัวนี้เป็นตระกูล A6000 ตัวแรกนะครับ ที่ใช้แบตก้อนใหญ่เหมือนตัว A7 หรือ A7 นะครับ เป็นรุ่น NP FZ100 นะครับ ซึ่งเป็นแบตก้อนใหญ่ขึ้นนะครับ ซึ่งความจริงตั้งแต่ใช้ตัวนี้มานะ พี่ยังไม่เคยใช้แบตหมดเลยอะ แบตยังไม่เคยหมดเลย อาจจะไม่ได้ใช้เยอะก็ได้ อย่างที่เห็นส่วนมากก็คือใช้ถ่ายในสตูดิโอแบบนี้ก็ถ้าแบตหมดก็ชาร์จ ซึ่งความจริงมันไม่เคยหมด เพราะว่าบางทีมันเหลือแบบเหลือสัก 10% อะไรเงี้ย พี่ก็ชาร์จแล้วนะครับ แบตเตอรี่ของตัวนี้ก็เลยไม่หมดสักทีนะครับ แต่ถ้าเราไป outdoor เมื่อไหร่นะครับ การมีแบต2ก้อนนี่ก็คือควรจะมีนะครับ ก็เลยเนี่ย ก็นี่แหละ ลองตัวนี้มาแล้ว ลองก้อนเล็กมาแล้ว ก็เลยไว้ใจที่จะสั่งก้อนใหญ่มาอีกก้อนหนึ่ง ฟึบเนี่ยฮะ ฟึมอันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้สั่งมาแยกต่างหากเดี๋ยวเขาน่าจะรีวิวตัวนี้นะครับ อันนี้คืออีกอันหนึ่งสั่งมาพร้อมกันในร้านเดียวกันนะครับ ก็เนี่ยครับ เป็นแท่นชาร์จนะครับ อันนี้เป็นกล่องของแท่นชาร์จนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับ นี่เป็นแบตเตอรี่นะครับ ก็มีเขียนไว้นะว่าเป็น NP FZ100 นะครับ แต่ดีกว่าคราวที่แล้วนะ ซึ่งดูดิ ถุงที่ร้านส่งมานะครับ ไม่มีการกระแทกนะ การขนส่งรอบนี้ค่อนข้างดี เพราะคราวที่แล้วนะกล่องเกิ่งเนี่ยบุบหมด แต่รอบนี้อยู่ในสภาพดีอ่ะก่อนที่จะดูของบอกก่อนว่าทำไมถึงซื้อเหตุผลที่พี่สั่งของ G-Bell นี่เพราะว่ารอบแรกนี่คือแค่ลองนะครับนี่ซึ่งจริงๆก่อนหน้านั้นพี่ก็เป็นคนที่ไม่เคยใช้ของนอกแบรนด์นะอย่างกล้องอีกตัวหนึ่งพี่ใช้ Canon ใช่ไหมพี่ไม่เคยใช้เลนส์นอกค่ายด้วยเลนส์พี่ก็ใช้เลนส์ของ Canon แบตพี่ก็ใช้แบตของ Canon นะครับก็คือทุกอย่างคือต้องเป็นแบรนด์อะแล้วก็เป็นแบรนด์เดียวกัน คือจะไม่ใช้อะไรที่แบบแปลกแตกต่าง เพราะรู้สึกว่ามันจะสร้างความมั่นใจให้กับเรานะแล้วก็นานมาแล้วเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ให้อีกทีแล้วกัน ตอนนั้นพี่จะซื้อแบตสำหรับตัว Canon 80D นะเพิ่มอีกก้อนหนึ่งแต่รู้สึกว่าโหแพงมาก พี่ก็เลยไปหาแบตเทียบ แล้วก็ได้แบตเทียบตัวนั้นมา พอใช้แล้วก็เฮ้ยมันไม่ได้ต่างจากแบตแท้ พอมาใช้ Sony ก็เลยเนี่ยฮะลองสั่งตัว G-Bell มันเนี่ยมาเมื่อ 7-8 เดือนที่แล้ว ข้อดีของมันคือราคาประหยัดมากนะครับ อย่างตัวเนี้ยพูดถึงตัวนี้แล้วกันตัว NP FZ100 นะครับถ้าเป็นของ Sony แท้ๆเนี่ยราคาอยู่ที่ 2,990 บาท แล้วก็แท่นชาร์จเหมือนกัน แท่นชาร์จเนี่ยอยู่ที่ 1,490 แต่ได้มาคู่กันเนี้ยเท่าไหร่รู้ไหมคู่กันนะคือ 999 บาท ซึ่งเขามีเซตที่ขายแบบแบตอย่างเดียวเนี่ยแบตอย่างเดียวนี่699 นะครับ แล้วก็แบตบวกแท่นชาร์จแบต1ก้อนแท่นชาร์จ1ก้อนเนี่ยที่พี่สั่งมานะก็คือ 999 บาท ที่พี่สั่งแบตแค่ก้อนเดียวเพราะว่าอย่างที่บอกตอนแรกก็คือเนี่ยฮะ แบตที่ใช้อยู่เนี่ยยังไม่เคยหมดเลย ไม่เหมือนตัวแบตก้อนเล็ก ซึ่งใช้แป๊บเดียวก็หมดนะก็เลยมีหลายก้อนเลยนะฮะก็มีทั้งหมด 4 ก้อนนะครับในกล้องอีกก้อนหนึ่งอันนี้ก็คืออยู่ในกล้องนี้นะครับ1ก้อนนี่คือแบตแท้ เปิดแบตแท้มาเลยเนี่ยครับอันนี้คือแบตแท้นะครับ ก็จะมีโลโก้ Sony อยู่นะครับลองมาดูของ G-Bell นะครับอันนี้ยังไม่เคยเห็นของจริงเลยนะแกะพร้อมกันเลยนะครับ ชึบออกมานะครับ อันนี้ข้างหลังของ G-Bell ก็จะเหมือนก้อนเล็กเลยนะก็จะเป็นสีส้มๆนะครับเขียนว่า made for Sony NP FZ100 นะครับลองเทียบขนาดดูนะครับ ขนาดนี่ไม่เท่าไหร่นะถ้าภายนอกนะข้างหน้าอันนี้ G-Bell นะครับโล่งๆแล้วก็อันนี้ Sony เนี่ยครับถ้าตัว G-Bell นี่คือโล่งๆเลยนะครับแล้วก็หัวท้ายก็ไม่มีอะไรนะครับก็โล่งๆแต่ถ้าของ Sony นะครับตรงนี้ก็จะมีนะครับคือทุกมุมมีหมดนะครับ นี่ ด้านหลังนี่เป็นสีขาวแล้วก็เป็นโลโก้ Sony นะครับก็ ลองใส่ดูเลยแล้วกันนะครับแต่ยังไม่ชาร์จไม่รู้ว่ามีแบตหรือเปล่าน่าจะมีนะ มีแบตเตอรี่อยู่ 19% นะครับก็ถือว่าใช้ได้นะเพราะว่าใส่แล้วก็โชว์แบตนะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่ามาครั้งแรกนี้ได้แบตเท่าไหร่นะลองใส่ตัวเดิม ชิปตัวเดิม58นะครับตัวเดิม 58% นะครับมาดูแท่นชาร์จ ตัวแท่นชาร์จนะครับ เขาจะมีข้างในอันนี้ไม่มีของแบตเตอรี่ไม่มีนะแต่แท่นชาร์จนี่ก็จะมีคู่มือมาให้นะครับ ก็จะมีคู่มือมาให้นะครับ ภาษาอังกฤษภาษาจีนภาษาญี่ปุ่นแล้วก็ภาษาอะไรอีกภาษาหนึ่งไม่รู้ซึ่งเขาก็จะบอกฟังก์ชันต่างๆแล้วก็มีแถมเนี่ยมาด้วยนะครับ อันนี้เป็นสายพ่วงนะครับ ยาวกว่าเดิมนะเนี่ยซึ่งที่ตัวแท่นชาร์จนะครับเนี่ยข้างหลังเนี่ยเห็นปะเขาจะมีซ่อนสายอยู่ซึ่งสายที่อยู่กับแท่นชาร์จเนี่ยมันสั้นนะครับเขาก็เลยแถมตัวนี้มาเป็นสายพ่วงก็จะทำให้เราได้สายที่ยาวขึ้นนะครับได้สายที่ยาวขึ้นนะครับอันนี้ของตัว FW50 นะนี่ อันนี้ของตัว FZ100 ขนาดเท่ากันเลยนะ แต่ก็จะต่างกันตรงที่ช่องใส่แบตนะครับช่องใส่แบตของตัว FZ100 เนี่ยจะใหญ่กว่านะครับ แค่นั้นเองแต่ขนาดนี่เท่ากันนะครับอันนี้เป็น power bank นะครับ ชึบ ชึบใช้กับ power bank ได้เลยนะครับนี่ ตัวแท่นชาร์จเนี่ยจะมีช่องสำหรับชาร์จแบตได้ 2 ก้อนพร้อมกันนะครับ แล้วก็สามารถชาร์จเต็มได้ภายใน 2-3 ชั่วโมงนะครับ ซึ่งจากตัวเดิมที่พี่เคยใช้นะครับ ตัว FW50 เนี่ยก็ใช้เวลาในการชาร์จคือประมาณนี้แหละ 2-3 ชั่วโมงนี่แหละ ไม่ได้รู้สึกว่ารอนานนะครับ ก็เต็มนะครับ ที่ตัวแท่นชาร์จเนี่ยจะมีจอ LCD บอกทุกอย่างนะครับ มีแถบความคืบหน้าของการชาร์จนะครับ มีกระแสไฟชาร์จนะครับ มีแรงดัน มีความจุของแบตเตอรี่ที่ชาร์จอยู่นะครับ ปริมาณแบตได้แค่ไหนแล้วเต็มหรือยังเนี่ยเราก็สามารถเช็คได้ที่หน้าจอ LCD ของตัวเครื่องชาร์จได้เลย ซึ่งตัวแบตจะเป็นแบตขนาด 2,280 มิลลิแอมป์นะก็มีระบบป้องกันไฟเกิน ป้องกันแรงดันไฟเกินนะครับ ป้องกันกระแสเกิน ป้องกันอุณหภูมินะครับ ป้องกันเซลล์ แล้วก็ป้องกันสนามแม่เหล็กนะครับ จากการใช้เซตแรกมาแล้ว ก็ทำให้พี่มั่นใจ แล้วก็กล้าที่จะซื้อเซตที่ 2 เซตนี้มาใช้นะครับ ซึ่งตัวแบต NP FZ100 ตัวนี้ก็สามารถใส่ได้กับทั้งตัว A7 นะครับ A7C A7 Mark III แล้วก็ A16 รวมถึงตัว A9 นะครับ เอาง่ายๆคือกล้องรุ่นไหนที่ใช้ NP FZ100 นะครับของ Sony ก็สามารถใช้แบตตัวนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เรานะ ก็ถือว่าเซตนี้เป็นเซตแบตทางเลือกแล้วกันนะครับ เพราะว่าถ้าเราไปซื้อของแบรนด์ก็อยู่ที่ประมาณสัก 5,500 ทอน 20 บาทนะครับ แต่อันนี้ 999 บาทนะครับ ถ้าใครสนใจเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่โอเคนะ เดี๋ยวอีกสักครึ่งปีนะ พี่จะมาบอกอีกทีว่าแบตตัวนี้เป็นยังไงใช้ดีไหม ถ้าใครยังไม่กล้าตัดสินใจซื้อนะครับ ก็รออีก6 เดือนเดี๋ยวพี่จะมาบอกอีกทีว่าโอเคหรือเปล่านะครับ หรือถ้าใครใช้อยู่นะครับ ก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันว่าใช้ดีใช้ไม่ดียังไง โอเค คลิปนี้น่าจะเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ